สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ เราจะมา ซ่อม ยางในนะครับ แกะกล่องมาเลยนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับ แต่ว่าเติมลมไม่เข้านะครับ เวลาเติมลมแล้วมันเติมไม่เข้านะครับ วิธีแก้ไขก็คือ ให้เราทำการนะครับ เจียตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ มันสูงนะครับ ศรมันต่ำเกินไปนะครับ มันทำให้ตัวนี้นะครับ กดไม่โดนนะครับ ตัวนี้กดไม่โดน วิธีการแก้ไขก็คือ เดี๋ยวเราจะ เจียบ่าตรงนี้ให้มัน ลงอีกนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องใส่ตัวนี้นะครับ ใส่เครื่องนี้เข้าไปก่อน นะครับ ใส่น็อต คาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเจียตรงนี้นะครับ เจียเข้าไปนิดนึงนะครับ พอมันถ้าบ่ามันสูงเกินแล้วนะครับ มันจะเติมลมไม่เข้านะครับ นี่ครับ มันจะเติมไม่เข้า เดี๋ยวเราจะมาเจีย กันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพอเราเวลาเราเจียเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องให้มัน เจียลงมากนะครับ ให้มันเสมอกับ ตัวลูกศรมันก็พอนะครับ แล้วเราก็ เติมลมดูนะครับ เมื่อกี้มันสูงเกินครับ นี่ครับ เติมได้แล้วนะ <laughs> แก้ไขง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเป็นยางมาใหม่นะครับ บางทีมันก็มีปัญหาเหมือนกันแบบนี้นะครับ เราก็แก้ไขง่ายๆนะครับด้วยการเจีย บ่ามันออกนิดนึงนะครับ ถ้ามันสูงมากมันจะเติมลมไม่เข้านะครับ เราก็ทำการเจียลงไปนิดนึง แล้วก็สามารถเติมลมได้แล้วนะครับ นะครับผมโอเค ได้แล้วนะครับน็อตที่เราคาไว้เราก็จะคลายออกนะครับคลายออกอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการล้างเกลียวมันนะครับ เกลียวมันจะได้ไม่เสียนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่างกูล Modify ครับผม สวัสดีครับ